ถ้าคุณไม่ดีกว่าเขาจะนินทาคุณทำไม ความจริงคือไม่มีใครอิจฉาคนที่ไม่มี ไม่มีใครเสียเวลานินทากับคนที่ไปไม่ถึงไหน ในชีวิตเคยเห็นใครนั่งนินทาขอทานไหมคะ ไม่มีค่ะ เพราะคนที่ไม่มีอะไรไม่ใช่ภัยคุกคามสำหรับใคร แต่ถ้าคุณกำลังไปได้ดีกำลังประสบความสำเร็จ บางคนเนี่ยจะเริ่มพูดถึงคุณ เพราะการที่คุณเติบโตเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเล็กลง การที่คุณไปได้ไกลเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องหาทางลดค่าในตัวคุณ อย่าเสียเวลาสนใจเสียงของคนที่ไม่อยากให้คุณได้ดีนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยคำพูดพวกนี้จะไม่มีผลอะไรกับคุณเลย มีแค่สองทางเลือกค่ะ เสียเวลาสนใจคำพูดของพวกเขาแล้วอยู่ที่เดิม หรือคุณจะเดินหน้าต่อไปจนพวกเขาต้องเงียบไปเอง ใครเคยเจอคนแบบนี้ คอมเมนต์ ฉันจะไปให้สุดค่ะ